กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่าน สบายดีตอนสวยๆพี่น้องวันนี้วันพวมสิว่าวันอาทิตย์ใช่วันเสาร์ วันเสาร์พี่น้องเอ้ย
สวัสดีวันหวยออกพี่น้อง
วันหวยออกบ่
สบายดี พี่น้องเนาะ สบายดีเด้อสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย เอาถือไว้นะ
ฝนตกลิน หากะหยุด
ใช้ย่างอยู่ไปจากงูเขียวจะนำส่งดู มันนอนเอาอยู่อยู่หันวะ
เจ้าสิขึ้นได้ได้
ฮะ
สิขึ้นแนวใด
โอ้ยเอาเงี้ยวขึ้นเอามาพวกนี้
เกิน
เออ
คือมีเกิน
ยืมห้องแดง
เกินคำว่ารัก <laughs> เพลง นอกบทซะแล้ว
หนอกบทสไลด์เองเนี่ย
ไพ่เฮ้ยระวังเลยเจ้าอย่าไปใกล้ใช้ไพ่อะไรมัน
ทักขอไพ่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ยังเปียกโอ้
มันดับแล้วไพ่นะ
ไปแม่ไปเอา ขับพวงอย่าไปเอาขันอะลงเลยพัด บ่ได้
เอาลงไหน
เน่นี่ก็ไผ่บนสีทาง สิไปเอาหน่อไม้เลยก็หัก เอาหน่อไม้ไปแกงซุ่มทางใดเนาะมือนี่ ประเทศเมื่ออะไรสิไปซุ่มทางใดบัดนี้ ลูกก่อนนะ มือมาเอามือนะกะงูเขียวนอนกูหลังเอาห้าวแขน
ลงมาขอ
เสียวดิ
บ่ฮู้ดอกว่าผู้ใดที่
นี่เรียกออกมานอนมือโอ้
จะใช้เดี๋ยวนี้เห็นเยอะ เฮ้ยอยู่พี่เฮ้ย
ฮะ
พี่
อะไรนี่อ้า ไม่ร้อน
เฮ้ยเพื่อนรัก
โอ้ เฮ้ย
เพื่อนรัก
งู ใหญ่บ้าเว้นนะ
ชื่อเด้อพี่น้องเรียกงูมื้อนี่
พี่น้อง อย่าละมาเด้อบอกแต่หลอนมึงจ้ะ ว่ามันตกใจมึงดูชู ป้านี่เขาว่าระวังเด้อ
เออ เอามันหนีซะก่อนเฮ้ย ง่ายสมนุควรมันหนีซะก่อน
โอ้ย
มันสิหนีอยู่บ่
มือมือนั่นน่ะนอนในนี้นี่
เออ
นอนคักแท้ๆได้
อ่ะ
มึงดู
แม่ไม่นี่เห็นมือก่อนนะพี่น้องเอ้ยตัวมือนี่
ดีนะโอ
แสดงว่าบ่ได้ไปใช้มันมาจ้อบกินนกอยู่นี่แล้วนกร้ายได้ได้
อือ โอ้ย
เมื่อกี้ง่ายมันนี้ก็
คนลุกเด้ คนลุกเด้ปู่เอ้ย
เป็นไฮโชคพี่น้องเอ้ย เมื่อวันที่สิบหกชื่อเด้อพี่น้องเด็กงูเด้อ ได้ผ้า
เอานี้ก่อนอะไรนี้ก่อนผ้าอะไรที่อยู่ใช่ไหม
โอ้โห
หาไม่เงาๆเลยนะเฮ้ย
ง่ายมันนี้ก็เอาเด้อเด้อ จะมาทีทางไว้เนี่ยถึงไฟ
ไล่ออกส่งบุเด้อ มึงลูก
นอนหลับ
มันนอนรับยังว่ามันกินอิ่ม <laughs> หมูลูกห่มค่ะกะเลย ตีงอยู่
มันตื่นแล้ว
ตื่นแล้วมันจะไปทางไหนบ้าง
มันนักงูนี่มาอีกงาม
หาไม้ยาวขี้ยาลงโลด
เอ็มจะลอยมาใส่ก่อน
บ่หาไม้ยาวๆเฮ้ยไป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 
ตัวเขาเห็นว่าหันมาแล้ว
สับมันเล่นเขาในไดจะไปช่วยขึ้นอะไร
ไม่เงาไป
<laughs> คนลูกเด้
มันนอนรับว่าไงมันตื่นได้เด้ เมื่อเอาไม้นะ มันทำเขาไง
มื้อนะคะไปเอาหน่อไม้นะคะไปเวียนจนหอบก็บดเงียนขึ้นบว่า นอนคดอยู่โอ้ย คนคิงลูกตะยานอะไร
มันสิมาอีกบอกไปได้
บอกใครแม่นแบบแบบกอละกอมันลงนะเฮ้ย
แล้วกอนะหน่วยแล้วกอที่
อืม
โอ้ย
ไล่ไปทางแรกก็ได้ให้มันลงนี้แต่ก็ไผ่จังขึ้น
แล้วก็เห็นปีนะก็ได้
เห็นอยู่ไส
เห็นห้องน้ำเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำมันชาชา
น่ะ ไปทางอีกเรื่องน่ะนะมันหกเถอะ ตีงอยู่เลยนี่ หามันมันเข้าได้
กอหลีใช่ เฮ้ยลงมาลง
อุ้ยบักดาวมึง เฮ้ยเฮ้ย เคลียร์นี่เคลียร์นะเฮ้ยอย่าให้มันเข้าเลยโอ้ยอย่าเคลียร์มันจะเปิดได้หมดกัน
มันไปหาใช้มันซาซา
เฮ้ย เคลียร์ไปทางข้างคุณ
ไปอะไร
ไปทางข้างคุณ น้องมาแรงมาใส่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
น้องมาแรงมาใส่เด้อนั่นมันเข้าได้อีกแล้วนะ
เบิ้งนี่กว่า
ผมหัวไว้
มันบ่ไปใช่ดอกซาซานึง
มา
นี่พี่น้องนี่
อย่าพาละ มันสิขึ้นผมยุ่งทิมไม่จะรู้
ตัวนี้แล้วตัวไม่เห็นแหกแหกจะถอยปีตัวนี้
พาเลยพาเลย อย่าพาเลยอย่าพา
จะไปทิ่มใช่ไหมนะ
โอ้มันจะโคบอีก อย่าพาเลยเฮ้ยโอ้ย
บ่
โอ้ยโอ้
อันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ย หัวใจสิวาย
เดี๋ยวไง มาเถอะลุง ฮะ มาเถอะมาเถอะ
เอาเคลียร์นี่
นี่แม่เล่นเข้ามาเลย
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเฮ้ย
โอ้ยยังไปคนเลย
อืม
มันคือซ่าแท้นี่
หักมาแล้วมันก็มาคือเก่าได้ต้องเอาไปไกลๆโลด
มีปวดไกลหรือเปล่า
ออกทงผู้ ออกทงโลดเด้อผู้ทางเนื้อเฮือนป่าน้อยผู้เออไปไปนี่ไป โอ้ <laughs> คนลูกเด้ จะเป็นสะอาด บัดข้าเอาไว้แถวนี้มันสิมาคือเก่า
เคยมาเนาะ
โอ้ย พุ่นโลดผู้ เพิ่นจะครบได้อ่ะบากใส่เนาะ
โอ้ย ครบนอน รับได้นี่
อืม
ใส่กระสอบไว้
<laughs> พุ่นก็ไป
เขียวใหญ่ก็เจ้าเห็นนะ
อืม คันแม่นว่าได้เอาไปทางผู้เฮ้ยก็ไปบ้านทางผู้ ไปไกลๆรถ <laughs> ระวังเด้อ ไปส่งหอดใจมาเลย
ว่าหน่อไม้มันมาคือออกกระโดด
ส่งให้
ไว้ใส่บัตรบุญหอเขา
เหี่ยวโพดบ่
ส่งหอดก็ไปบ้านผู้ บอกเลยอย่ามีปัวมีเมียมันอีก
เปิดลัก
คนลูกเดปู่เอ้ยเด้
เออแล้วเปิดลักไป มันนกกระจาบมานอนอยู่นี่ยันมันจอบกินนกนี่แล้ว โมนี้ไม่ใช่เลย ให้ผ่าเขาดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวพี่น้อง
บ่หอดก็ไปบ้านผู้
เอ๋ย
<laughs> มันสิบ่จื้อทางมาบ่ย
ขูดไว้อยู่พุ่นแล้ววะ อย่ามาจะเคลียร์ได้หรอวะนี่
อืม
ยันเขาเห็นเขาขาได้วะ
อืม
เขาเห็นเขาบอกขาว่ะ มาเด้อ
ทางลุ่มเจ้าอย่าตัดเด้อตัดแต่ทางเทิง
อืมก็ไปทางเทิง
ให้มันเป็นห่มเด้ทางลุ่ม
มาพี่ อาทิตย์หน้าไปได้ไหม เอออาทิตย์
หากะสิแฮมแปดค่ำจ้า
ที่อยู่แล้วไป มันจะเห็น
ทางนอกแต่อันนี้ก็มีแต่ทางนอก
ไก่สายไฟเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคักแน่แล้วนะ
ดับแล้วที่ไฟก็ได้
ฮะ
บ่
คักแน่อยู่ไหมคานไม่
ไปแล้ว
เสียวเลยโอ้ย
น้องกินแน่นอนเข็มดับ
คักแน่อยู่บ่บันไดนะ
บ่ได้ร้อยแล้ว
แต่มันบ่รับ
สีจ้องจ้องๆมันเหี่ยวยังมันไหวเนี่ย คอยมาเจ้าบอกกะทางนี้
ฮะ
ฝั่งทางนี้
แล้ว
โอ้ย ขั้นสีทางที่เมื่อผัดเอาไว้กินหน่อ
เดี๋ยวไปกินนอนกินแหนง
อืม เด็กหน่อนะจำลาบอยู่ หน่อ โอ้ย
มันขึ้นมากระดอกกระดิ่งอะไรร้อน
ตัดที่ต่ำๆแน่
ว่านี่แหละ
ยาย บ่อยากบ่นี่ ฮะ บ่อยากบ่ เออ สิไปใส่ สิไปใส่มือ โอ้โอ้
บนเขาในใช่ปะยังทาง ผ้าเขาเขากูดอนไปแล้วนะโอ้ยทางขัดกระโดดจวดจวดจวด
นี่คือบ่ผ้ามัน ปูดอนมาทางค่ะ
จอเราออกน้ำจ้ะ โทรบอกแล้วนะกูดอนมักแก้วด้วยว่า
เหี่ยวไผ่เนี่ย ยาดอนก็ออกแล้วบ่
อืม
ก็อยากหัวเนาะ ว่าสิไปแม่เสี่ยวแกงสู่กินพันแม่เสี่ยวมาให้เจ้าแกงซะ ชมกันโลดกันแล้วนี่ ต้นอันนี้ยังเจ้านี่นะ ว่าเห็ดมองอันสนเขางัวใช่ปะ เป็นพุ่มค่ะแท้ไหน
มีแผนซื้อขึ้นมาให้คือเก่า
แม่เลขพี่น้องเขาจะมาขายเลขพอดีผมมินิซื้อเลยตัวเด็ด
เฮ็ดอัน
ตัวเด็ด
ป้าไม่มินนั่นได้เอียง
จักปากคือยังสมออยู่
มาได้ มาได้อยู่
สมออยู่แล้วกูเจ้ากับเมื่อเลย
เจ้าเมื่อแล้ว
อืม
แม่เลขไปแล้วเลย
เรียกไปเลยได้ลูก
นั่นนะเสียงรถเข้าไปจะมาทำท่า โอ้ย
ขี้เกียจได้เนาะ ขี้เจออยู่
<laughs>
บ่ทันครับ
พูดนะ
จะได้เด้วะ
อืม
แห้งก็คือ
ไปบอก
มันขาดแล้วจัดนะ
เออเรื่องไปทางหงนกได้สิได้นอนไปพันเลย
บ่ได้นอนแล้วลุงเอ้ย
มึงเด้อปะมึงเด้อเขาจะ กระเคาะว่านกมาอยู่แล้วจังหวะนู้นมาเผากินเนาะ
โอ้ยว่าสิ
มานอนเผากินนกกันแล้วนี่
โอ้ยเอาไปให้งัวกินเนาะ
ว่าสิซื้อเลขสิบ
มาไหม
งามแท้ๆงัวข่อยอยู่ใต้พูดงัวข่อยนะ
ว่าสิซื้อเลขสิบสองอยู่ บ่แม่นมิน
เฮ้อ
อันนี้คันแม่เลขได้แล้วซื้อให้นี่เด้อ
สิบสอง
เออ
ตัวเดียว
เออ
เจ้าเอาสิบสองขอจะเอาสองหนึ่ง
นั่นน่ะ
เอออันซื้อให้นี่เด้อ คันจะซื้อโทรซื้อนะฮู้ละสิบบาท
อืม นั่นเด้นั่นแล้วจอดในเฮือนไม่ถง
แม่นบ่
อืม แล้วก็ไปจอด
นี่
พัดอามาจะใช้อีกเลยลุง
แล้วพวกเราสิไปแว่ฮะ
ฮะ
เราสิไปแว่เฮือนไม่ถง
พัดอามาจะใช้อีกเลย
ซื้อเลขวันแม่แห่งชาติ
แล้วว่า
เออ
สิบสองสิงหาป่ะ
อืม
ครับอ่ะมาแล้ว
บ่อันดอกเบิ่งนะไปซื้อก่อน
เออ
เออตัวจะตัด
เดี๋ยวมันออก
ตัวไหนตัดราคาไว้เลย
บ่เลยสิไป
โอ้ยมันแล้วก็
บ่เลยสิไปซื้ออีกแหละ ตะกี้มันคือบ่ซื้อ ฮะ
แก่เลยนะ
ทั้งเทิงนะบ่เอาเด้อบ่ตัดเลยทั้งหลุมนะ
ไป
แถวมาอ้อมทั้งหลุม
เออสิตัดตัวนี้เลย
เฮ้ยหน่อไม้นะมาโลดนะ
น้อยนี่ มันกระดันได้
บ่แน่
มันกระดัน
มันเลขดังมันสิออก เลขดังขนาดเลข
โตเด็ดพี่น้องเอ้ย โตเด็ดนะวันนี้ ก็ให้ถูกหวยกันทุกคน ขอให้มาเด้อหมดอีเด้อ
เฮงๆปังๆเด้อ
เบิดเท่าไรป่ะ เบิดเท่าไร โอ้ยจิบจิบดอก ร้อยสาบาทเจ้าน่ะจิบจิบ พอมินี่เบิดอันสี่สิบบาท
ลงทุนสี่สิบบ่น่ะ
ลงทุนสี่สิบ ใครแม่นนั้นใครแม่นถือกะห้าบาทนะกันได้สามร้อย สามร้อยห้าสิบบ่ ฮะ ยังลุง หืม ทำบ่มีลุง มีแต่เงินกี่ใบแซนใบยังอะไร
เจ้าลงได้บ่คันใดนี่มันไร เอาออกเลยเขาสิกลางอันนี้ลงไปเจ้าก็ดึงลงเลย
นั่งยังอยู่หั่นน่ะ โอ้ยหาหน่อไม้มันเถอะเถอะใช่ก็
แม่เลขมาอีกแหละ
นี่แล้วเห็นไหม
คนขายเนาะนี่นี่ แน่ลุงนี่
เนี่ยเลขว่า
มามา
มันชื่ออะไรสัก
จัดการหนูนะ
ตามเลย
ไม่ไม่
แม่ผู้เดียวกัน
ไม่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 
ไม่ไม่บ่ค่ะ ตอนไม่ไม่เด้อ
แม่ไม่
ที่แม่ผู้เดียว ผู้ละสิบบาท
โอ้
ที่แม่ผู้เดียวนั้นแม่ซื้อแต่ละแม่มันคือ แม่ซื้อซื้อ
ซื้อแบบเก้าแล้วนะลุงเอ้ยเอามันถือคู่แม่แล้ว
ได้ตัวใดเฮ้ย
จักน้ำเพิ่น งูละ
โตโตนั่นนะ
โตอยู่
มีมินแล้วบ่
ได้มาแล้ว
มีมินแล้วบ่เคยบอกไปดอกมันมักตัว
พอย พอยมินซื้องูอะไรนะ ซื้อแต่เลขงูมาแล้ว
เอาตัวใดจ้ะ
ไปสิบสอง
เพิ่นเห็นงูดอกก็สิซื้อแล้วก็เห็นงูเขียว
สิบสองสิบสองหนึ่งสอง
สิบสองตัวเดียวห้าสิบคูณห้าสิบบ่ลุง
บ่เอาคนละสิบบาทนะ
แหม
เอาเอาที่ท้องตัวเดียวนะ
เออ
ล่างก็บ่เอา
มาบอกเอาเอาเมื่อน้ำติ
บ่ผู้เดียว
โอ้
บ่ลุงเอาแต่บนอีก
ว่าสิเคยซื้อเลขหลายหูหูเดียวนะ
เอาเอาสิบคุณสิบบ่
เออ
มีเงินทอนอยู่บ่
ผมมีเจ้าก็มาส่งมันเงินจะเอาก็ได้เป็นหยังก็ได้
อืม
เดี๋ยวเจ้าก็มาเก็บเอา
ย่าไปใช้
อยู่ไหนเนี่ยเราซื้อหมดหลายเลยมันร้อยสองร้อย
อืม
อันนี้ เออนอน ไปมาเลยอยากซื้อเลข
แม่ไม่มันแม่ป้าเอามันถือคู่แม่แล้วนะ
มามา
มันโส บัดเวลาเขาจะมาส่งเงินกับเจ้าแม่เลขตามกันโลดมาส่งเงินน่ะนะ
บ่ต่ำเลยมาคนละเทื่อ
เอาเงินทอน
ห่วย
เขาสิต่ำมาคนละเทื่อแม่นนัดกันมา มาแล้วมา
เอาเงินทอนเนี่ย
ชื่อตัวเดียวนะ
ไปซื้อตัวเดียวสิบสองตัวเดียว
โอ้ย
แขนแขนแล้ว
แขนเลย
มามามาซื้อต่อนี่นะสิเอาอยู่บ่เงินทอนนี่นะ
โอ้ยเต็มใบ
นี่พันละมาอัญญาเพิ่นสิเอา
เงินทอนมาล่ะ เรามีเงินทอนจ้ะเงินมา
ป้าน้อยสิซื้อตื้มนะลุง บ่มีเงินทอนป้าน้อยสิเอาเพิ่ม
ชื่ออันเบิดพลังเบิดร้อยเช้า ชื่ออะไรเด้
ไปมาไปมาขายนะ
ชื่อน้องพิม
ป้าติ๋มบ่
กินจ้ะนี่
ติ๋ม
พิมพ์อันนี้แหละ
ยาติ่ง
อืม
มาและติ
มาแล้ว
ป้าคือมาแต่เช้าแท้
คนว่ายันอันเข้าอะไรจ้ะ
เข้ากันเนาะปะ
เออ
อืมบรรณากับบรรณางูคือกัน
เข้ากัน
เข้ากัน
ส่งให้
เด้
เลย
แต่ว่า
ฮะ
อันมื้อนี้นะเฮ้ย
บ่ของติ่มน่ะบ่มี
เขาส่งมาให้หน้าน่ะนะเฮ้ย
ของติ่มน่ะบ่มี
ฮะ
หกเจ็ดศูนย์กับสองเก้า
อืม หกเจ็ดศูนย์หลักเนาะสองเก้ากะ
อืม
ของเก้าก็งามเลย
เออ
ให้ย่าได้สิ
อืม
ยัง